ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องพ่อบ้านพาทำไปเรื่อย ก๊อกอ่างล้างจาน น้ำหยดปิดสนิทแล้ว เราจะมีวิธีแก้กันอย่างไร ไปชมกันเลยนะครับ ช่องพ่อบ้านพาทำไปเรื่อยมีสาระดีๆมาบอก วิธีดูวิธีทำกันเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้น้ำหยดตลอดเลยครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ตอนนี้เราต้องปิดน้ำก่อนนะครับ แล้วเราจะดูวิธีทำกันเลยนะครับ ถ้าทิ้งไปทั้งคืน มันก็จะเปลืองน้ำนะครับ เปลืองค่าใช้จ่ายนะครับมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เราแกะออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะแค่ควงหนึ่งตัวนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ระวางไว้นะครับ แล้วก็ใช้แจเลื่อน ครับ ถอดออกไปครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ ออกมาแล้วครับ แล้ว ออกมาแล้วครับ เราจะได้ก้านวาล์วออกมาแล้วครับ นี่ปลดก้านวาล์วออกมานะครับ เนี่ย มันจะมีลูกยาง ตัวสีส้มๆนะครับ เนี่ยเราก็แกะออกมา เนี่ยลูกยางสีส้มๆมันจะเสื่อมและแข็งกระด้างนะครับ ทำให้แข็งกระด้างนั้นทำให้น้ำหยด แล้วเราก็จะ มา ตัดลูกยาง โดยจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ คือยางในจักรยานนะครับ ที่เราไปเปลี่ยนแล้วก็เก็บยางเอามา ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เราก็เอามาทาบนะครับ มาทาบขีดนะครับ ทาบขีดนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อครับ เพียงแต่ยาง ก็ไปเปลี่ยนจักรยานมาแล้วก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ งบ0 บาทนะครับ พ่อบ้านพาทำไปเรื่อยก็เนี่ยมาบอกวิธีทำง่ายๆนะครับอย่าลืมเจาะรูกลางด้วยนะครับ เดี๋ยวน้ำจะไม่ไหลผ่านนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเลยนะครับ ตามที่เราขีดไว้นะครับเนี่ยตัดไปเลยเนี่ย ตัดไปเลย ตัดไปเลยตัดไปเลยตัดไปเลยนะครับ ตัดไปเลยตามที่เราต้องการเขียนไว้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ได้มาแล้วครับเนี่ยเราก็อย่าลืมตัดรูกลางนะครับเนี่ย น้ำจะได้ไหลผ่านได้นะครับนี่ ยางในรถจักรยานมีประโยชน์นะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ แต่พอได้แล้วเราก็มาประจำประกอบกันนะครับ แล้วก็ใส่เลย ใส่เข้าไปในนี้เลยครับ แล้วก็เอาลูกยางสีส้มใส่ทับไปอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่แล้วเราก็ประกอบเลย เนี่ยประกอบเลยใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกาเลยครับ ท่านผู้ชมเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกา ไม่ต้องขันแน่นนะครับขันตึงพอตึงๆมือครับ เนี่ยขันพอตึงๆมือพอนี่ครับ แล้วก็เราใส่ตัวก้านวาล์ว เนี่ยเราก็ตั้งให้บังคับให้ตรงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่น็อต เห็นไหม ผู้ชมท่านผู้ชมก็ใส่น็อต ล็อก ให้เรียบร้อยง่ายๆครับไม่ยากเลย ครับ ท่านผู้ชมก็ไปเปิดวาล์วเลยครับ ก็ทดสอบว่า น้ำจะ ปิดแล้วจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับน้ำจะไม่หยดใช่ไหม ดูก่อน นะครับเปิดน้ำแล้ว นี่น้ำไหลแล้วครับ เนี่ยไหลแล้วครับแล้วเราลองปิดดูสิชึบ อ่ะ เห็นปะไม่หยดแล้วครับ ง่ายๆ ท่านผู้ชมก็ไปทำดู นะครับเปิดใหม่อีกทีนึง ทดสอบว่าน้ำปิดอยู่ไหมดีไหม มันจะดีขึ้น กว่าเดิมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับงบ0 บาทครับ พ่อบ้านพาทำไปเรื่อย ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ คลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆผู้ชมช่วย ดูคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you ครับสวัสดีครับ